ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่หาเงินง่ายที่สุด แล้วก็มีชีวิตที่สุขสบายที่สุด แล้วก็ต้นทุนธุรกิจประหยัดที่สุดเลยนะคะ ตั้งแต่ข้าเจ้าเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ เนื่องจากข้าเจ้าเกิดมาในเอ่อช่วงที่โลกอะค่ะ ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ แล้วข้าเจ้าอยู่ในต่างจังหวัดสมัยนั้นไฟฟ้าก็ยังไม่มีใช้ด้วยซ้ำนะคะ พอมายุคนี้อะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันโหแบบสะดวกสบายมากนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าโห มันเป็นยุคที่เราแบบสามารถกำหนดเงินออมกำหนดรายได้ของเราได้อะค่ะ ด้วยใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยนะคะ อย่างข้าเจ้ามาลงสถานีรถไฟบางซื่อเนี่ย ลูกค้าแบบสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดกรมธรรม์น่ะข้าเจ้าก็นั่งสรุปกรมธรรม์เนี่ยค่ะผ่าน iPad ให้ลูกค้าได้เรียบร้อยเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะข้าเจ้าต้องกลับไปที่บ้านนะคะ แล้วก็ต้องมีเครื่องปรินเตอร์ แล้วก็ต้องสรุปต้องเขียนต้องตีตารางเป็นเล่มๆค่ะ แล้วก็ต้องไปร้านถ่ายเอกสารหรือไม่ก็ต้องซื้อเครื่องปรินเตอร์ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าของตัวเองนะคะ ค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะอ่าแล้วก็มันต้องใช้เวลาแบบสรุปกรมธรรม์ให้ลูกค้าค่ะ นั่นแหละ แล้วก็เอาไปอ่านให้ลูกค้าฟัง เพราะสมัยก่อนมันไม่มีออนไลน์ที่จะส่ง ไลน์ให้ลูกค้าหรือทางอีเมลให้ลูกค้าเนี่ยข้าเจ้าสรุปเป็นเรื่องเป็นเรื่อง แล้วก็ส่งให้ทาง ไลน์ ลูกค้า แล้วก็โทรศัพท์เดี๋ยวเนี้ยมันก็โทรราคาถูก แล้วก็โทรทางออนไลน์ฟรีด้วยนะคะ สมัยข้าเจ้าเนี่ยโหหมดค่าโทรศัพท์เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าพัน อันนี้คือประหยัดสุดๆแล้วสมัยก่อนค่าเงินก็มีค่าด้วยค่าใช้จ่ายสูงมากในการขายประกันในยุคข้าเจ้านะคะ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะ multitasking ที่แบบว่าทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันได้ในยุคนั้นเนาะเพราะว่ามันเป็น manual เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน
ออนไลน์ไลฟ์สไตล์แบบ ทำงานได้ ทุกที่ทุกเวลา
โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ
เหมือนปัจจุบันนี้ได้นะคะ แต่ว่าโชคดียุคนั้นน่ะข้าเจ้าก็ ใช้เว็บไซต์ใน
Your attention please for your safety when using the escalator.
การหาลูกค้านะ คะ ข้าเจ้าก็ประหยัดเวลาที่จะต้องแบบไปหาลูกค้า
Please hold the handrail. Thank you.
ก็แค่แบบเอ่อลูกค้าติดต่อมาแล้วข้าเจ้าไปพบเนาะในยุคของข้าเจ้าเนาะแต่ว่ายุคนี้อะเราสามารถใช้สื่อใช้อะไรแพลตฟอร์มฟรีทำยังไงก็ได้สร้างตัวตนในออนไลน์ไม่ต้องมีรถเลยไม่ต้องโชว์ความรวยอีกเลยข้าเจ้าไม่มีรถยนต์ใช้เป็นสิบปีแล้วนะคะแล้วก็ เราลงทุนมือถือเนี่ยมันถูกกว่าใช้รถ ข้าเจ้าเลยไม่เสียดายค่ะ iPad พัง iPad ตกโป๊ะโตะป๊ะ มันพังก็ซื้อใหม่ เพราะว่าในยุคก่อนโน่นเฉพาะค่ารถยนต์เนี่ยเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ค่ะที่จะต้องจ่าย ขายประกันมารายได้หมดไปกับค่ารถ หมดไปกับค่ามือถือ หมดไปกับค่าเดินทาง ค่าน้ำมันรถเนาะ เพราะฉะนั้น iPad อะเครื่อง สองสามหมื่นอะใช้เป็นสิบ สิบ ปี ไม่เสียดาย ใช้ทิ้งใช้ขว้างนะคะ นะคะ ก็เลยแบบว่า ส เอ่อ เสียก็ซื้ออะไรที่มัน เอ่อทำให้แบบ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในการใช้บันไดเลื่อน
หา เงิน แล้วก็ตอบโจทย์
โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะช่วยในการขายประกันได้เนี่ย ข้าเจ้าก็ซื้อเลยนะคะเนี่ยก็มีพวกขาตั้งกล้อง
Your attention please. For your safety when using the escalator,
ไอ้พวกมือถือ
please hold the handrail.
สามสี่เครื่อง นะคะอืม
Thank you.
เนี่ยพกน้ำดื่มไปด้วย อ่า เวลาไปไหนก็พกแก้วน้ำชากาแฟเผื่อซื้อน้ำอะ เราได้ลดตั้ง ห้า บาท สิบ บาท นั่นก็คือเงินที่เหลือกลับคืนมานะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามก็ต้องวางแผนนะคะ อ่า รถไฟฟ้าก็ต้องมีบัตรให้เรียบร้อย เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลาในชั่วโมงที่ rush hour หรือไม่ rush hour ก็ตามคุณไปเสียเวลาเติมเงินน่ะมันเสียเวลานะ ไม่จำเป็นเนี่ย คุณอย่าไปเสียเวลา สิ่งที่เงินซื้อคืนไม่ได้คือเวลาที่เสียไป แล้วคุณก็มีเวลาที่จะตรวจสอบด้วยว่า เอ๊ะ จะเดินทางไปตรงโน้นจะซื้อตั๋วรายวัน หรืออาจจะขึ้นรถสายไหนดี ตรวจสอบระเบียบการเดินทางเส้นทางการเดินทางซ้อมให้เรียบร้อยนะคะ มันจะช่วยให้เพื่อนๆประหยัดเงิน ประหยัดเวลาไม่หงุดหงิดหัวเสียไม่หลงทางนะคะ แล้วเงินที่เหลือได้เราก็เอามาออมในรูปแบบของกรมธรรม์ประกันชีวิต ออม ห้า บาท สิบ บาทต่อวันเราก็มีนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตที่ดีดี